Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew จิวรุเฮียสวัสดีครับ ผม Jinzwaru นะครับ หลายคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะมาอ่าน patch Note Wild Rift 5.3a กันมาดูกันว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift ROV PUBG Mobile HOK หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ป๊าดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ www.richmanshop.com กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
แล้วก็แว่นออฟตัสนะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้าสามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์ใครสนใจ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาอ่าน patch note Wild Rift 5.3 เองกันดีกว่าว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับผมที่ตัวของแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน patch 5.3a นั่นคือตัวของ Ambessa ครับ Ambessa เป็นแชมเปี้ยนประเภท fighter ที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่ได้สูงมากๆนะครับซึ่งจะเข้ามาในวันที่ 7 พฤศจิกายนตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนั่นเองครับแล้วก็ตัวของอีเวนต์นะครับผมก็จะเป็นตัวของ Battle Challenge นะครับผมก็จะเริ่มต้นในวันที่ 31 ตุลาคมตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไปครับแล้วก็ตัวของ Ambessa Challenge นะครับผมก็จะมาในวันที่ 8 พฤศจิกายน 7 โมงเช้าต้นไป แล้วก็ตัวของ Arcane Battle of Twin City นะครับก็จะมาในวันที่ 7 พฤศจิกายนตอน 7 โมงเช้าต้นไปนั่นเองครับต่อไปเป็นส่วนของการเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าแชมเปี้ยนตัวไหนที่มีการ buff และ nerf ใน patch นี้กันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ buff กันก่อนเลยครับผมกับตัวแรกครับกับตัวของ Miss Fortune ครับผู้พัฒนานะครับบอกว่าตัวของ Miss Fortune นั้นไม่ได้เก่งนะครับผมในส่วนของการเล่นในปัจจุบันนี้ขนาดนั้นนะครับตอนนี้มีการ buff ตามนี้ครับตัวของสกิลที่1นะครับ mana ที่ใช้นะครับผมมีการลดลงจาก 45 หน่วยทุกเลเวลกลายเป็น 35 หน่วยทุกเลเวลครับแล้วก็ในส่วนของความเสียหายแบบผลพิเศษของการโจมตีนะครับ damage ต้นยังคงเหมือนเดิม แล้วก็ในการบวกตัวของพลังโจมตีนะครับผมก็จะมีการบวกเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก 5%ในทุกเลเวลนั่นเองนะครับแต่ว่าในส่วนของพลังเวทยังเป็น 35%เหมือนเดิมนะก็ทำให้ตัวของสกิลที่ 1 นี้นะครับมี damage ตัวกายภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็สกิล ultimate นะครับผมความเสียหายแต่ละระลอกนะฮะมีการเพิ่มขึ้นจาก 75%ของพลังโจมตี ตอนนี้เพิ่มเป็น 15%และเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวของความเสียหาย critical จาก 120%เพิ่มขึ้นเป็น 130%ครับก็โดยรวมนะครับตัวของ Miss Fortune นะครับ skill 1นะครับ damage เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ใช้ mana น้อยลงนะครับ skill ultimate ก็แรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ติดคลิกเนี่ยจะแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับต่อไปนะครับผมเป็นตัวของเวก้าครับเวก้านะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นการเพิ่มตัวของ stack ตัวของเวก้าให้เก่งมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ทำการโค่นล้มแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับตัวของ skill passive นะครับผมการโค่นล้มแชมเปี้ยนจะทำให้ตัวของเวก้าได้ stack นะครับจากปกติ5 stack นะครับกลายเป็น7 stack ครับแล้วก็ skill ที่1นะครับผมความเสียหายต้นยังคงเท่าเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนของพลังเวทมีการบวก 5%ทุกเลเวลครับแล้วก็ skill ที่2นะครับผม mana ที่ใช้นะครับมีการลดลง 10 หน่วยในทุกเลเวลครับแล้วความเสียหายนะครับ damage ต้นยังคงเท่าเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนของการบวกพลังเวทจาก 90%เพิ่มขึ้นเป็น 95%นั่นเองครับโดยรวมนะครับก็คือถ้าเกิดว่ายิ่งได้ค่าเนี่ยตัวของ stack ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น วงเล็บว่าจากการที่สังหารด้วย skill นะแล้วก็ skill ที่1 skill ที่2ก็ damage แรงมากยิ่งขึ้นครับผมในช่วงกลางเกมท้ายเกมเพราะว่ามีการบวกตัวของเปอร์เซ็นต์พลังเวทนั่นเองครับต่อไปเป็นตัวของแพทิออนครับมีการปรับปรุงความเร็วในการเคลียร์ป่าของแพทิออนนะครับผมให้สามารถเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะ skill ที่1นะครับผม cooldown มีการปรับลดลงประมาณ 1 วินาทีในทุกเลเวลครับแล้วความเสียหายที่ทำให้แก่ศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 35%มีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับในส่วนของ damage ต้นนะครับผมยังคงเท่าเดิมนะแต่ว่าในส่วนของโบนัสพลังโจมตีเนี่ยจาก 165%เพิ่มขึ้นเป็น 180%เลยแหละครับแล้วก็ความสามารถใหม่นะครับสร้างความเสียหาย 110%แก่ monster ครับโดยรวมนะครับผม skill 1นะครับ cooldown ใช้ได้เร็วมากยิ่งขึ้น damage มีการเพิ่มให้แรงมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเลือดของศัตรูเหลือ 35%ลงมานะครับแล้วก็สามารถที่จะฟาร์มป่าได้แรงมากยิ่งขึ้นอีก 10%เลยทีเดียว เรียกได้ว่าแพนทิออนป่านะครับน่าจะได้เจอบ่อยมากยิ่งขึ้นใน patch นี้นั่นเองต่อไปตัวของกาลิโอครับกาลิโอนะครับมีการลด cooldown ครับเพื่อที่จะให้เล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นใน patch นี้นั่นเองครับ skill หนึ่งนะครับผม cooldown มีการปรับลดลงครับที่เลเวลสุดท้ายเนี่ยสูงสุดถึง 3 วินาทีจาก 10 วินาทีก็กลายเป็น 7 วินาทีครับแล้วก็ skill ที่3นะครับผม cooldown ก็มีการลดลง 1 วินาทีทุกเลเวลครับแล้วก็ skill ultimate นะครับผม cooldown ลดลง 10 วินาทีทุกเลเวลเลยครับก็โดยรวมครับก็กาลิโอก็ยังคงไม่ได้มีการเพิ่ม damage อะไรยังไงนะครับแค่มีการลด cooldown ให้ใช้งานได้บ่อยมากยิ่งขึ้นใน fight นั่นเองครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่มีการ buff ใน patch นี้นั่นคือตัวของสเวนครับสเวนนะครับมีการ buff ให้แข็งมากยิ่งขึ้นนะฮะก็คือหมายถึงแข็งแกร่งนะก็มีการ buff ตามนี้ครับ skill ที่1นะครับผมความเสียหายจากสายฟ้าปีศาจแต่ละเส้นนะครับผม damage ต้นยังคงเท่าเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนของพลังเวทจาก 7%เพิ่มขึ้นเป็น 12%ครับเยอะพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็ skill ultimate นะครับความเสียหายต่อวินาทีนะครับมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ว่าในส่วนของ damage ต้นยังคงเท่าเดิม แต่ว่าพลังเวทกลายเป็น 20%นะครับแล้วก็ฟื้นฟูพลังเวทต่อนาทีจาก 15%เพิ่มขึ้นเป็น 20%ครับโดยรวมนะครับ skill 1ก็จะแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวของ skill ultimate เนี่ยฟื้นฟูพลังชีวิตมากขึ้น แล้วก็ทำ damage ต่อนาทีเนี่ยได้มากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นมองว่าสเวนเนี่ยใน patch นี้เนี่ยสามารถนำไปเล่นได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเป็นแชมเปี้ยนที่โดน nerf แชมเปี้ยนตัวแรกที่โดน nerf นะครับนั่นก็คือตัวของกากัสครับกากัสนะครับมองว่าผู้พัฒนาเนี่ยมองว่าตัวของกากัสค่อนข้างที่จะมีพลังเหนือเกินไป นะครับก็มีการ nerf ไปตามระเบียบครับ skill ที่3ครับความเสียหายต้นนะครับมีการลดลง 10 หน่วยในทุกเลเวลครับแล้วก็ในส่วนของพลังเวทจาก 80% ลดเหลือ 70% ครับก็ทำให้ skill ที่3 damage ลดลงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่ก็ยังพอเล่นได้ครับส่วนมากเอาไว้ทำจังหวะอยู่แล้วแล้วก็ skill ultimate นะครับความเสียหายนะครับมีการลดลงครับในส่วนของ damage ต้นยังคงเท่าเดิมแต่ว่าในส่วนของพลังเวทจาก 80% ลดเหลือ 70% ครับก็ทำให้ damage ลดลงไปพอสมควรเลยนะแต่โดยรวมแล้วผมมองว่ากากัสก็ยังคงเล่นได้นะครับผมถึงแม้ว่าจะโดนลด damage ไปค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นก็ต้องพิจารณาทุกครั้งในการที่จะหยิบตัวกากัสมานั่นเองนะครับต่อไปเป็นตัวของ Heimerdinger ครับหลังจากที่เก่งเกินไปเหลือเกินครับใน patch นี้ครับก็โดน nerf ไปแล้วล่าสุดนะฮะซึ่งเป็นตัวที่สู้ยากมากๆในเลนนะก็มีการ nerf ไปตามนี้ครับ skill ที่1นะครับความเสียหายแบบกลไกพิเศษการโจมตีจากป้อมปืนนะครับ damage ต้นเนี่ยมีการลดลงนะครับผมให้กลายเป็น damage ที่น้อยลงแล้วก็ในส่วนของพลังเวทยังคงเท่าเดิมนะยังเป็น 35% เท่าเดิมนะครับแล้วก็ความเสียหายของเลเซอร์ป้อมปืนนะครับก็มีการลดลงด้วยนะครับผมเลเวลท้ายเนี่ยจาก105หน่วยเหลือ90หน่วยนะในส่วนของพลังเวทยังคงเป็น 55% เหมือนเดิมครับแล้วก็ skill ที่2นะครับผมความเสียหายนะครับมีการปรับลดลง10หน่วยทุกเลเวลนะครับแต่ว่าในส่วนของพลังเวท 60% ยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็ skill ที่3นะครับความเสียหายครับมีการปรับลดลงประมาณ15หน่วยในเวลแรกๆนะครับผมแต่ว่าเลเวลท้ายยังคงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของพลังเวทยังเป็น 60% ของพลังเวทเหมือนเดิมนะครับโดยรวมแล้วผมมองว่าตัวของ Heimerdinger ยังคงเล่นได้นะถึงแม้ว่าจะโดน nerf damage ลงไปก็อย่างที่บอกแหละครับผมว่าตัวมันค่อนข้างโกงในการยืน phase นะครับแต่ว่าถ้าเกิดโดนล้วงขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่า reflection ไม่ดีจริงๆเนี่ยลำบากเหมือนกันนะครับสำหรับ Heimerdinger ก็เล่นได้ครับยังคงโกงอยู่ใน patch นี้ต่อไปคือ Mordekaiser ครับแน่นอนครับผมว่า Mordekaiser เป็นหนึ่งตัวที่โกงมากๆเลยใน patch นี้นะครับดังนั้นจึงทำการ nerf ลงไปตามระเบียบนั่นเองครับ skill passive ครับผมความเสียหายต่อวินาทีครับมีการปรับลดลงนะจากปกติ 4.5 กลายเป็น 4.75 นะครับแล้วก็มีการบวกจากปกติ 0.5 ต่อเลเวลนะกลายเป็น 0.25 ต่อเลเวลครับแล้วก็ในส่วนของพลังเวทจาก 30% ลดเหลือ 25% นั้นของพลังเวทนั่นเองครับโดยรวมนะครับผมก็คือ skill passive เนี่ยจะทำ damage ได้น้อยลงไปอีกข้อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับดังนั้นจะไม่แรงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะสำหรับตัวของ passive นะครับแล้วก็ skill ที่2ครับมีการเพิ่ม cooldown ครับ1วินาทีทุกเลเวลแล้วก็ skill ที่3ครับ cooldown ก็มีการเพิ่ม 1.5 วินาทีในช่วงแรกๆนะเวลท้ายๆครับยังคงเป็น10วินาทีเหมือนเดิมนั่นเองครับต่อไปเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลง gameplay นะครับผมเริ่มที่ต้นที่ตัวของไอเทมก่อนเลยครับไอเทมชิ้นแรกนะครับนั่นคือตัวของ s l e d a g r o o t นะครับผมหรือว่าหอกน้ำแข็งนั่นเองนะก็มีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะฮะก็จากเจาะเกราะนะครับจาก 16 ถึง 33 กลายเป็น 33 ไปเลยนะครับผมตัวของเปอร์เซ็นต์นะก็โหดมากยิ่งขึ้นนะรวมถึงตัวของ Last Whisper ของตัว Mortal Reminder นะครับหรือว่าธนูตัดเลือดนะก็เจาะเกราะเป็น 33% เหมือนกันนะครับต่อไปเป็นตัวของ Terminus นะครับก็จะมีการ nerf ลงไปใน patch นี้ครับก็เป็นไอเทมที่ดีมากๆใน patch นี้ก็โดน nerf ไปตามระเบียบครับพลังโจมตีจาก 40 หน่วยลดเหลือ 35 หน่วยครับแล้วก็ตัวของ Wit End นะครับผมก็มีการโดน nerf ลงไปนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้สร้างความเสียหายแล้วก็ต้านทานเวทได้ดีเกินไปนะครับต้านทานเวทครับจาก 50 หน่วยลดเหลือ 45 หน่วยแล้วก็ตัวของการโจมตีปกติจะสร้างโบนัสความเสียหายเวทจาก 15-80 หน่วยครับตอนนี้ก็กลายเป็น 15-65 หน่วยฮะก็โดน nerf ลงไปแต่ก็ ยังพอเล่นได้อยู่นะครับผมใน patch นี้ ต่อไปเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงระบบครับ เริ่มต้นที่ตัวของ Hextech Elder Dragon นะครับผมก็หลังจากที่ตัวของ Hextech Elder Dragon นะมีการใส่เข้ามานะครับก็มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใน patch นี้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการลดความเสียหายที่ตัวของ Hextech Elder Dragon ทำแก่ตัวของแชมเปี้ยนลงไปนะครับผมให้เน้นในการต่อสู้ในศัตรูที่พยายามสังหารตัวมังกรตัวนี้ได้นะครับผมก็ทำการ boost ตัวของ Aspect of the Dragon ที่ได้รับจากการโค่นล้มด้วยนะครับก็เอาง่ายๆว่าตัวของ buff ที่หลังจากที่ทำการสังหารได้เนี่ยก็จะโหดมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าความเสียหายที่ตัวของ Hextech ทำในระหว่างทำการต่อสู้ที่เข้าไปแย่งเนี่ยก็จะลดลงนั่นเองนะ Hextech Elder Dragon นะครับก็จะมีการปรับตามนี้ครับความเสียหายสายฟ้าฟาดแก่แชมเปี้ยนเป้าหมายเดี่ยวนะครับจาก 100%ลดเหลือแค่ 80%ครับแล้วก็ในส่วนของความเสียหายของสายฟ้าฟาดแก่เป้าหมายหมู่ครับจาก 50%ลดเหลือ 30%ครับอันนี้คือเป็นการ nerf นะครับทำให้ตีได้เบาลงนะสำหรับตัวของมังกรที่มีใครเข้าไปโซโล่หรือว่าเข้าไปตีแบบเป็นหมู่นั่นเองนะแล้วก็ตัวของ buff หลังจากที่ได้ครับกับตัวของ The Aspect of the Dragon นะครับผมเมื่อสร้างความเสียหายครับจะเรียกสายฟ้าฟาดลงมาที่เป้าหมายครับสายฟ้าจะชิ่งไปยังศัตรูใกล้เคียงครับสร้างความเสียหายจริงจากปกติ 100 หน่วยนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 200 หน่วยในแต่ละครั้งครับโดยจะสร้างโบนัสความเสียหายจริงจากปกติ 100%แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ 30%ครับ cooldown อยู่ที่ 1 วินาทีนั่นเองครับต่อไปนะครับผมเป็นตัวของ Hextech Mimic นะครับผมก็คือตัว Rift ที่เมื่อทำการเก็บจะไปพังป้อมศัตรูโดยที่จะเป็นการเหยียบแล้วเดินไปใกล้ๆป้อมนะก็มีการอัปเกรดนะครับผมหลังจากที่สังหารได้นะครับผมจะทำให้มาหาผู้เล่นทุกคนในทีมโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่จะช่วยพวกเขาทำการโจมตีป้อมศัตรูด้วยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนกลไกครับหลังจากที่สังหารตัวของ Hextech Mimic ไปนะครับแชมเปี้ยนพันธมิตรทั้งหมดนะครับจะได้รับตัวของ Micro Mimic ที่ช่วยเราดันเลนนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครับกลายไปเป็นหลังจากตัวของการสังหารตัวของ Mimic ไปแล้วนะครับแชมเปี้ยนพันธมิตรทั้งหมดจะได้รับ Micro Mimic โดยอัตโนมัติ โดยผู้เล่นเลนคู่จะได้รับ Micro Mimic 2ตัว และผู้เล่นคนอื่นจะได้รับ Micro Mimic 3ตัว แปลง่ายๆนะครับนั่นก็คือตัวของ Mimic นะครับผมตัวนี้ปกติคือสังหารแล้วต้องไปเก็บหลังป้อม แต่ว่าอันนี้คือสังหารปุ๊บเด้งเข้าตัวทันทีนะครับผมสร้างความต่อเนื่องในการที่จะใช้ตัวของ buff Hextech Mimic ในการพังป้อมนั่นเองนะต่อไปก็จะเป็นตัวของ Hextech Toolkit นะครับหรือว่าตัวของไอเทมสุ่มที่จะขึ้นมาตามเลนนะครับก็ตัวของ Deceleration Ray นะครับก็จะสร้างความเสียหายแก่ monster ด้วยนะครับผมปกติก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแล้วก็ slow แชมเปี้ยนศัตรูอย่างเดียวนะแต่ว่าตอนนี้ตัวของ Deceleration Ray นะครับก็จะสร้างความเสียหายแล้วก็ slow แชมเปี้ยนศัตรูและ monster ด้วยนั่นเองนะต่อไปเป็นตัวของ Galio Regis นะครับผมก็จะทำการกลับมาแล้วนะหลังจากที่รอบที่แล้วที่พลาดไปนะครับก็จะมีรายละเอียดตามนี้เลยนะผู้เล่นที่แพ้นะครับผมจะไม่เสียอันดับหากพวกเขานะฮะได้รับ rank S นะซึ่งการชดเชยในตัวของ rank S นะครับผมจะมีการทำงานเหนือกว่าอีเวนต์แล้วก็การ์ด Rank Lost Shield นะครับเมื่อทำงานแล้วโบนัสอีเวนต์หรือการ์ดจะไม่ถูกใช้งานนะดังนั้นได้ Rank S ก็จะไม่ตกนะแล้วก็ผู้เล่นที่พ่ายแพ้นะครับจะได้รับการชดเชย 50% ของปริมาณ Rank Fortitude หรือว่าตัวของโล่ Rank นะครับที่ปัจจุบันจะได้รับที่ Rating A นะโล่ป้องกันนะครับผมจะสูญเสียในตัวของ Rank และชดเชยใน Rating A สามารถทำงานพร้อมกันได้ครับแล้วก็หากมีอีเวนต์ชดเชยการพ่ายแพ้และทำงานขึ้นมานะครับการชดเชยใน Rating A จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ผู้เล่นนะครับผมต้องตรงตามเงื่อนไขถึงจะได้รับตัวของ Galio Aegis หรือว่าการได้ buff ตรงนี้นะก็คือ rank Platinum หรือว่าสูงกว่าขึ้นไป ความยาวของเกมเท่ากับ 600 วินาทีหรือว่านานกว่านะครับแล้วก็ไม่มีพฤติกรรมเชิงลบในการแข่งขันนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของ skin นะครับก็จะมีการเพิ่มเข้ามาตามนี้เลยนะครับผมในวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับจะมีการเข้ามาตามนี้เลยครับนั่นคือ Battle Hound Fiora Primordial Artok Metal Mare Silver Battle Chief Soraka Battle Bat Vayne แล้วก็ตัวของ Mystic Select Battle Bunny Miss Fortune นั่นเองครับ และนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับการอัปเดตใน Patch Note Wild Rift 5.3a เพื่อนๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญนะครับถ้าเพื่อนนึกถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับและเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru ครูที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า